สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะ พี่พบกันเช่นเคยกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ขา1องค์300 บาท 2 องค์500 บาทจ้ะ ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่จ๋าสนใจนะคะพี่สามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ นี่เป็นหมายเลขที่1ของ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ขาเป็นพระเปิมค่ะพี่ พระเปิมเนื้อดินเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ขา300 บาทนะคะพี่พระเปิมเก่าสวย300 บาท2องค์500 บาทค่ะนี่เป็นหมายเลขที่1นะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะพี่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขาไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาจากหมายเลขที่2เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าห่วงเชื่อมค่ะพี่2466นะคะพี่จ๋าปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาแบ่งปันที่300 บาทค่ะ2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ หมายเลขที่3นะคะพี่เป็น เขาเรียกว่าเป้งค่ะพี่จ๋าแม่บ้านสอบถามเจ้าของเขามาเขาบอกว่าเป็นเป้งรูปช้างนะคะพี่จ๋าเป้งรูปช้างหล่อโบราณนะคะพี่ นี่ค่ะ เนื้อทองผสมเก่าๆนะคะพี่จ๋าเป็นเป้งนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะหมายเลขที่4ค่ะพี่4เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาด้านหลังเขียนชื่อหลวงปู่ทวดพ.ศ. 2505 ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดปี 2505 แบ่งปันที่300 บาทหมายเลขที่4ค่ะ หมายเลขที่5เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ขาเนื้อผงเก่าๆค่ะพี่นี่ค่ะ พระปิดตาเนื้อผงเก่าสวยนะคะพี่ ไฟตกนะคะพี่จ๋าไฟตกค่ะ ไฟตกนะคะพี่มีไฟฉุกเฉินนิดหน่อยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะอันนี้เป็นหมายเลขที่5นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่าๆค่ะพี่พระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่นี่เป็นปิดตาเนื้อหาเก่าๆค่ะแบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะหมายเลขที่6เป็นนางพญานะคะพี่จ๋านี่ค่ะนางพญาเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่นี่เป็นพระนางพญาหมายเลขที่6นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่อ่ะแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะนางพญาเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่7เป็นนางพญาเช่นกันค่ะพี่จ๋านี่นะคะ อ่ะหมายเลขที่7เป็นนางพญาเช่นกันนะคะพี่ขาพี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่แจ้งปิดเป็นหมายเลขมาได้เลยค่ะพี่หมายเลข7เป็นนางพญานะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่ขาอ่ะหมายเลขที่8ค่ะ8เป็นเหรียญเป็นแหวนค่ะพี่จ๋าแหวนหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่หลวงพ่อมุ้ยมีร่องรอยการลงยานะคะพี่จ๋า แหวนหลวงพ่อมุ้ยลงยาค่ะพี่อ่ะ ด้านในนะคะพี่มีรอยจานค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นแหวนนะคะพี่จ๋าแหวนหลวงพ่อมุ้ยค่ะแบ่งปันอยู่ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะหมายเลขที่9ค่ะพี่9นะคะพี่เป็นขุนแผนหลวงพ่อโบ้ยค่ะพี่จ๋านี่ค่ะขุนแผนพ่อโบ้ยเนื้อทองผสมค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าอ่ะนี่นะคะพี่ถ้าไม่สว่างยังไงกราบขอโทษขออภัยกับพี่จ๋าพอดีฝนกำลังจะตกค่ะพี่ไฟแถวบ้านมันตกนะคะพี่จ๋าแต่พอยังมีพอแสงสว่างอยู่ค่ะหมายเลข9เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาหลวงพ่อโบ้ยค่ะแบ่งปันที่300 บาทค่ะหมายเลขที่10นะคะพี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้นะคะพี่จ๋าเต่าปู่หลิวรุ่นปลดหนี้ค่ะพี่เต่าเก่าสวยนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่อ่ะ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้นะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ FC เลยนะคะพี่หมายเลขที่10ค่ะอ่ะหมายเลข11เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ใบหน้าใบตาชัดสวยประมาณนี้นะคะพี่อ่ะนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะหมายเลขที่12เป็นเหรียญจอบใหญ่นะคะพี่จ๋าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่ขาที่300 บาทค่ะพี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่ขานี่เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน300 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่13นะคะพี่ๆเป็นพระกุเนื้อดินค่ะ กรุเนื้อดินมีร่องรอย นี่ค่ะพี่มีร่องรอยเม็ดมวลสารเยอะๆแบบนี้เลยนะคะพี่อ่ะนี่เป็นพระกุเนื้อดินแบ่งปันอยู่300 บาทค่ะพี่จ๋า2องค์500 บาทนะคะพี่หน้าเก่าสวยไปเลยค่ะ นี่นะคะ อ่ะหมายเลขที่14นะคะพี่14เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปี58ค่ะ พ่อรวยลงยาปี58นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อรวยลงยานะคะพี่เป็นเหรียญปี 2558 ค่ะ นี่ค่ะพี่รุ่นรวยทันใจนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะแบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะอ่ะหมายเลขที่16ค่ะพี่จ๋า16เป็นสมเด็จนะคะพี่สมเด็จด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่เก่าๆเลยค่ะนี่ค่ะพี่ชมสมเด็จองค์นี้นะคะพี่จ๋าอ่ะสมเด็จมีรอยจานด้านหลังนะคะพี่ นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ300บาทหมายเลขที่15ค่ะ16เป็นลีลานะคะพี่คะอ่ะพระลีลาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเป็นลีลาพร้อมเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ พระลีลานะคะพี่ขามาในเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะหมายเลข17เป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงพิมพ์2หน้านะคะพี่เก่าๆสวยๆค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นปิดตาพิมพ์2หน้าเนื้อผงนะคะ แบ่งปันพี่ FC ที่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่18ค่ะ18เป็นพระเขาเรียกพระศรีวลีนะคะพี่จ๋าศรีวลีเนื้อผงนะคะพี่ องค์ผงเป็นเนื้อผงนะคะพี่จ๋าพระศรีวลีเนื้อผงค่ะ นี่นะคะด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่ ศรีวลีเนื้อผงหลังจานค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะหมายเลขที่18แบ่งปันที่300บาทค่ะ19เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จค่ะพี่ มีการต่อโค้ดชื่อหลวงพ่อคูณนะคะพี่คะปี36นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จค่ะ300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้ค่ะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จ300บาทปี36นะคะพี่20ค่ะเป็นพระปิดตาหลวงพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเป็นผงคุกลักนะคะพี่มีร่องรอยการปิดทองค่ะ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่ขาด้านหลังลักล่อนๆด้านหน้ามีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่หมายเลข20ค่ะ21ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขา2482ค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ อ่ะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482ค่ะพี่พ่อเดิมรูปไข่ห่วงเชื่อมนะคะพี่ขามาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่22ค่ะเป็นพระลีลาเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าลีลาเนื้อทองผสมหล่อโบราณเก่าๆเลยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ นี่เป็นพระลีลานะคะพี่จ๋า ลีลาเนื้อทองผสมค่ะ300บาทนะคะพี่ๆอ่ะหมายเลข23ค่ะ23เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ เหรียญหลวงปู่หมุนปี43มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่อ่ะเป็นเหรียญสีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่ปู่หมุนอายุ106ปีปู่หมุนวัดบ้านจานปี43นะคะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยนะคะพี่300บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่24นะคะพี่24เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดมีจานค่ะพี่ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการจานค่ะ นี่ค่ะปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าสวยนะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่ขาใต้ฐานก็มีรอยจานค่ะแบ่งปันอยู่300บาทค่ะ25ค่ะพี่เป็น ขุดสระนะคะพี่จ๋าขุดสระหลวงปู่เผือกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เป็นพระขุดสระค่ะ ขุดสระปู่เผือกแบ่งปันอยู่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ที่300บาทเก่าสวยนะคะอ่ะหมายเลขที่26เป็นรูปถ่ายค่ะพี่จ๋ารูปถ่ายหลวงปู่เทพโลกอุดรนะคะพี่มาพร้อมการเลี่ยมค่ะ รูปถ่ายหลวงปู่เทพนะคะพี่ขาปู่เทพโลกอุดรเลี่ยมไว้ค่ะพี่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะเก่าสวยค่ะพี่27เป็นเต่าหล่อเนื้อทองผสมค่ะ เต่าหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่เก่าสวยแบบนี้ค่ะเป็นการหล่อโบราณนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะอ่ะนี่ค่ะพี่แบ่งปันที่พี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่เต่าหล่อโบราณเนื้อทองผสมค่ะ27 300 บาทค่ะพี่28นะคะพี่28เป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าเก่าๆเนื้อว่านเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่ นี่ค่ะ อ่ะปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขา300 บาทหมายเลขที่28ค่ะ29ค่ะพี่เป็นปู่ทวดเนื้อว่านเช่นกันนะคะพี่ นี่นะคะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข29 300 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่30เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่สมเด็จเก่ามีร่องรอยความเก่ามาแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข30ค่ะ แบ่งปันที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลข30 300 บาทค่ะ31ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่แตกรายงานเก่าๆแจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะพี่อ่ะ นี่ค่ะพี่เป็นสมเด็จหมายเลขที่30นะคะด้านหลังเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะพี่เป็นรอยตัดเส้นยาวๆแบบนี้แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่32ค่ะพี่32เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋ามาแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะแบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่หมายเลข32ค่ะ33สมเด็จเก่าพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ เนื้อด้านในเหมือนมีเป็นรอยรานนะคะพี่ขามาแบบนี้นะคะพี่อ่ะมาในเลี่ยมสีเขียวๆค่ะ นี่นะคะพี่มีรอยแต่ด้านหน้านะคะพี่ขาด้านหลังไม่มีค่ะอ่ะแบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะหมายเลขที่34ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะองค์นี้เป็นสมเด็จหมายเลข34นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์มาค่ะพี่084-915-8065ค่ะมีเก็บปลายทางนะคะพี่ขาติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะองค์นี้เป็นหมายเลข34 300 บาทค่ะ35เป็นพระเนื้อชินพิมพ์พระพุทธค่ะพี่ เนื้อชินเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาเป็นเนื้อชินพิมพ์พระพุทธ300 บาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่นะ นี่ค่ะอันนี้เป็นหมายเลขที่35ค่ะพี่300 บาทค่ะอ่ะ36นะคะพี่36เป็นจตุคามนะคะพี่ขาจตุคามหลักเมืองปี47นะคะพี่ นี่ค่ะบูรณะหลักเมืองนะคะพี่ขาเขียนมาแบบนี้ค่ะ ปี47นะคะพี่ขาขุนพันเขาบอกมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าอ่ะนี่นะดูด้านในนะคะพี่จ๋าชมด้านในค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะพี่เบาๆค่ะอันนี้เป็นองค์จตุคามรามเทพหลักเมืองปี47ขุนพันนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะพี่อ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านนะคะพี่ขาขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมด้วยได้นะคะพี่ยังไงวันนี้ก็ขอกราบขอโทษขอให้พี่ FC นะคะพอดีทางนี้ฝนจะตกค่ะพี่ไฟตกนะคะพี่สาอ่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า